พระธรรมเป็นของเย็น กิเลสเป็นของร้อน ดับร้อนต้องพึ่งเย็น ดับกิเลสให้เป็น ต้องพึ่งพระธรรม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด คลิปธรรมะ อัปเดตในแต่ละวันนะคะ แม้ว่าเรื่องของชีวิตหลังความตาย เราจะยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตาเนื้อ หรือปฏิบัติเข้าไม่ถึง จุดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่เราก็ไม่ควรด่วนปฏิเสธว่าไม่มี เพราะนั่นไม่ใช่วิสัยของบัณฑิต ถ้าหากเราพลาดแล้ว ชีวิตในสังสารวัฏก็จะตกอยู่ในอันตราย เพราะเรื่องกฎแห่งกรรมก็ดี โลกนี้ โลกหน้าก็ดี หรือนรกสวรรค์ก็ดี ล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว คือเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ส่วนตัวเราจะเชื่อหรือไม่ ก็ต้องดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎสากล ดั่งถ้อยคำที่เปรตตนหนึ่งได้กล่าวไว้ ดิฉันเป็นเปรตเปลือยกาย ถูกความหิวและความกระหายเบียดเบียน เที่ยวไปเช่นนี้ตลอดห้าร้อยปี นี่แหละผลแห่งบาปกรรมของดิฉัน ผู้ไม่เชื่อเรื่องบุญและบาป ข้าแต่พระคุณเจ้า ดิฉันมีจิตใจเลื่อมใส ขอไหว้ท่าน ข้าแต่ท่านผู้มีอานุภาพมาก ขอท่านจงอนุเคราะห์แก่ดิฉันเถิด ขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วจงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มาให้ดิฉันบ้าง ขอท่านจงเปลื้องดิฉันออกจากทุกขติด้วยเถิด นี่เป็นถ้อยคำ คำขอร้อง ขอความช่วยเหลือของนางเปรต ที่ต้องไปเสวยวิบากกรรม และเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม หลังจากที่ตัวเองได้ตายไปแล้ว แต่ตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่ กลับไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เพราะไม่รู้ว่า โทษของความตระหนี่ และโทษของการประมาทในภพชาตินี้ เป็นทางมาของความทุกข์ระทมที่ยาวนานในอบายภูมิ จึงปล่อยให้ชีวิตผ่านไปวันๆ โดยไม่ได้สร้างกุศลเอาไว้ ปล่อยใจไปตามกระแสกิเลส ที่คอยบงการ คอยบังคับบัญชา ให้คิด พูด ทำ ในสิ่งที่ผิดๆ ชีวิตจึงไม่มีโอกาส ให้กระแสแห่งกุศลกรรม ไหลผ่านเข้ามาในใจ ชีวิตหลังความตายต้องไปเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อนในอบายภูมิ เหมือนดังเรื่องที่เปรตมาขอความช่วยเหลือกับพระสารีบุตรเถระ เรื่องก็มีอยู่ว่า คืนวันหนึ่ง ในขณะที่พระสารีบุตรกำลังเดินจงกรมทำความเพียรอยู่นั้น ได้มีสตรีคนหนึ่งไม่นุ่งผ้ามาปรากฏกายต่อหน้าท่าน พระเถระได้หยุดพิจารณาดูสักครู่ แล้วจึงเอ่ยถามขึ้นว่า เธอเป็นหญิงเปลือยกาย มีรูปร่างไม่น่าดู ซูบผอม มีแต่ซี่โครง เธอเป็นใครกันเล่า มายืนอยู่ที่นี่ทำไม หญิงนั้นก็ตอบว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ดิฉันไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นเปรต ได้เข้าถึงทุคติ เกิดในเปรตโลกเป็นเวลาหลายปี เพราะได้ทำกรรมอันชั่วช้าเอาไว้ ดิฉันอยากจะพ้นจากอัตภาพของเปรต จึงมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ขอพระคุณเจ้า โปรดเมตตา ช่วยดิฉันให้พ้นจากอัตภาพ อันแสนลำบากนี้ด้วยเถิด พระเถระได้ถามถึงสาเหตุที่นางมาเกิดเป็นเปรต เธอได้เล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาลนับถอยหลังจากนี้ไปห้าร้อยปี ดิฉันได้เกิดเป็นหญิงงามในแคว้นมคธ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อในเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม จึงได้ฆ่าตั๊กแตนเป็นจำนวนมาก เมื่อตายแล้วก็มาบังเกิดเป็นเปรต ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหิวโหย ไม่ได้กินอะไรเลย มาถึงห้าร้อยปี ต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงประกาศพระธรรม และประทับอยู่ที่วัดเวรุวัน ดิฉันได้โอกาสกลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในหมู่บ้านเดิมของชาติก่อน ในช่วงที่ดิฉันอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ กำลังเล่นกับพวกเด็กๆหญิงอื่นอยู่นั้น พระคุณเจ้าสารีบุตรเถระ พร้อมด้วยพระภิกษุสิบสองรูป ได้เดินทางผ่านทางนั้นพอดี เด็กหญิงคนอื่นๆ เป็นลูกของคนมีศรัทธา พอเห็นพระคุณเจ้าก็มีจิตใจเลื่อมใส ต่างรีบวิ่งเข้าไปกราบเบญจังคประดิษฐ์ ตามที่บิดามารดาของตนได้ปฏิบัติมา ส่วนดิฉันเกิดในตระกูลที่ไม่มีศรัทธา จึงยืนอยู่เฉยๆ เหมือนคนไม่มีโชค พระคุณเจ้าเห็นดังนั้น จึงตรวจดูด้วยญาณทัศนะ ก็ทราบว่า เด็กหญิงซึ่งคือดิฉัน เกิดมาจากเปรต ซึ่งหากตายไป ต้องไปตกในนรก แต่ถ้าเด็กน้อยคนนี้ได้ไหว้พระคุณเจ้า ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญ ไม่ต้องไปเกิดในนรก แต่จะไปเป็นเปรตเท่านั้น เพราะความกรุณาในหญิงนั้น พระคุณเจ้าจึงกล่าวว่า หนูน้อย เจ้าจงไหว้ภิกษุทั้งหลายเถิด แต่ดิฉันซึ่งเป็นเด็กอยู่ในขณะนั้น ก็ยังยืนเฉยอยู่เหมือนเดิม พวกเพื่อนๆ เห็นอย่างนั้น จึงพากันจับมือดิฉัน ฉุดขึ้นมาให้ไหว้พระคุณเจ้า ดิฉันเกรงใจเพื่อนๆ จึงมอบกราบลงที่เท้าของพระเถระ ต่อมาเมื่อดิฉันเจริญวัยและแต่งงาน เนื่องจากทำกรรมปาณาติบาตไว้มาก ดิฉันจึงมีอายุสั้น เมื่อตั้งครรภ์แก่ ใกล้คลอดก็ตายท้องกลม และก็บังเกิดเป็นเปรตอีกครั้ง และคืนนี้จึงได้มาปรากฏกายให้พระคุณเจ้าได้เห็นเจ้าค่ะ พระเถระได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความสงสารกรุณา กำชับว่า วันรุ่งขึ้น ขอให้นางได้ทำจิตให้เป็นกุศลเถิด เราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ นางกล่าวขอบคุณด้วยความดีใจ แล้วก็อันตรธานหายไป รุ่งขึ้น พระเถระออกบิณฑบาต และได้ถวายข้าวหนึ่งคำ น้ำหนึ่งขัน ผ้าขนาดหนึ่งฝ่ามือ แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้นางเปรตตนนั้น ขณะที่พระเถระเดินจงกรม แสงสว่างก็ปรากฏขึ้น ตรงท้ายที่จงกรม ปรากฏเป็นเทพธิดาผู้เลอโฉม ยืนอยู่ตรงด้านหน้าของพระเถระ ท่านจึงถามว่า ดูก่อน นางเทพธิดา ท่านมีผิวพรรณงดงามยิ่งนัก รัศมีกายก็สว่างไสวไปทั่วทิศ ท่านมีวรรณะงดงามถึงปานนี้ เพราะได้ทำกรรมอะไร และโภคทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง อันเป็นที่รักที่ชอบใจ ได้บังเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะสั่งสมบุญอะไรไว้ เทพธิดาจึงตอบว่า ดิฉันเป็นนางเปรต ผู้อดอยากผอมโซ ที่มาหาท่านเมื่อคืน เพราะอาศัยพระคุณเจ้าเมตตา ทำบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้ จึงได้กลายมาเป็นเทพธิดาในวันนี้ เทพธิดาเล่าต่อว่า ขอท่านจงดูผลแห่งข้าวคำหนึ่งที่พระคุณเจ้าถวายแล้ว ดิฉันเป็นผู้ประกอบด้วยสิ่งที่น่าปรารถนา บริโภคอาหาร มีกับข้าว มีรสหลายอย่างเป็นพันๆปี ดิฉันปราศจากภัย คือความหิวกระหาย รื่นรมชื่นชม บันเทิงใจ ขอให้พระคุณเจ้า จงดูผลแห่งการถวายน้ำดื่มขันหนึ่ง ดิฉันได้รับอยู่นี้ สระบกกรณีที่สวยงาม หาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้ อันบุญกรรม สร้างไว้ดีแล้ว มีน้ำใส มีท่าราบเรียบ มีน้ำเย็น มีกลิ่นหอม เต็มไปด้วยดอกปทุม และดอกอุบล ขอพระคุณเจ้า จงดูผลแห่งการถวาย ผ้าประมาณเท่าฝ่ามือ ที่ฉันได้รับนี้เถิด ผ้าในแว่นแคว้น ของพระเจ้านันทาราช มีประมาณเท่าใด ผ้านุ่มห่มของดิฉัน มีมากกว่านั้น ผ้าเหล่านั้น ทั้งกว้างทั้งยาว ทั้งมีค่ามาก ห้อยอยู่ในอากาศ ดิฉันเลือกเอามาแต่ผืนที่พอใจ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันมาเพื่อจะไหว้พระคุณเจ้า ผู้เป็นมุนี ขอกราบแทบเท้าพระคุณเจ้า ท่านผู้มีความกรุณาต่อดิฉัน เมื่อกล่าวขอบคุณแล้ว นางก็ได้อำลา จากไปเสวยสุขอยู่ในสวรรค์ เราจะเห็นได้ว่า กฎแห่งกรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำ เพราะเราทำดี เราก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว ฉะนั้นเราต้องหมั่นสั่งสมบุญบ่อยๆ ทำสม่ำเสมอ เพื่อไม่ให้บาปอกุศลได้ช่อง รวมทั้งการรักษากายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ด้วยการคิดดี พูดดี และทำดี พรุ่งนี้วันพระ ทุกท่านคะ อย่าลืมสั่งสมบุญ ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ